ครับตอนนี้เราก็มาถึง ลาน แคมปิ้งแล้วก็ตกปลานะครับ ที่จะตกปลากันวันนี้ที่แก่งกระจาน ก็มี นานาเขา มากันแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ที่เขามาจับจองพื้นที่ก่อนเรานะครับ ครับตอนนี้ก็ มาถึง จุดกางเต็นท์และก็ตกปลากันที่แล้วนะครับผม วันนี้เรามาตกปลากันที่แก่งกระจานนะครับ ริมเขื่อนแก่งกระจานตอนนี้กำลัง หาจุดกางเต็นท์กันอยู่ กางไฟชีต ลมแรงครับวันนี้ วิวดีมากครับ
เจ็ตสกีมากวนปลาแล้วนู่นน่ะ
อันนี้แบบ ลานนี่กว้างเลย เป็นร้อยไร่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัยเดี๋ยวรู้กันครับ ตอนนี้ก็ครึ้มมาแล้วครับเริ่มครึ้มมาแล้ว แต่ยังมีแสงแดดอยู่ ลมเริ่มมาแรงแล้วครับ
สู้ไหวไหมเนี่ย
วันนี้เราใช้เบ็ดกี่หลังครับ โอเควันนี้มา
โอ้ของผมก็ประมาณสิบคันได้ครับของผมนะสิบคันนะ
วันนี้ก็ลองเตรียมเบ็ด
เรากำลังประกอบตีลงไปแล้วคันหนึ่ง มันลมมากอะวันนี้ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ ตอนนี้เราก็ได้หมายแล้วนะครับ แต่วันนี้ลมแรงมาก ไม่รู้ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัว ผมเองก็ยังไม่ได้ ไม่ได้เตรียมเบ็ดเลย นี่ เตรียมเบ็ดที่จะลงเบ็ดกันอยู่นะครับ รู้สึกว่าลมมันจะแรงแรง
โคตรเลยอะ
โอ้ยแค่นั้นก็พอแล้ว เป็นไงครับลงไปกี่คันแล้ว
หกคันแล้วตอนนี้ลมแรงมากๆเลย
เรา เพิ่งลงเบ็ดเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันช่วงเย็นว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลมก็เริ่มเบาแล้วครับตอนนี้ ต้องตีตอนเนี้ยเอาเลยเนี่ย เอาเบ็ดมาลงเลยจาน เบ็ดมาลงเลย ต้องตีต้องตีตอนเนี้ยลมเบาแล้ว
ก็คือไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่ต้องทำอะไร
อืม
โอ้ยฝนมา
ลุ้นแล้ว ลุ้นแล้วติดแล้วติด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 ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
เอาเลยเนาะ หนักอยู่นะเว้ย
ฮัลโหล ใช่พี่อยู่ไหนอ่ะพี่ ออกเกมอยู่
ติดว่ะ
ใช่
ปลากระมังเนี่ยน่าจะเข้า
ติดไหม อืม
อ๋อไม่ทันอ๋อไม่ทัน เออไม่อยู่ตอนนี้อยู่อยู่อ่างเก็บน้ำ อ่าอะไรนะเนี่ยแถว
ตัวไม่ใหญ่ฮะ
เพชรบุรีแก่งกระจานเออฮะ
โอเค
ใช่
อย่างน้อยก็ได้ลุ้นละได้หนึ่งตัวละ
อือฮะ อ่าใช่อยู่แก่งกระจาน
โอเค
กล้องเห็นไหม
กันตอนเนี้ย
ได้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 ถือว่าอย่างน้อยก็ได้
โอ้ยพี่ไม่บอกล่วงหน้าน่ะเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
กำลังสวยเลย อย่างน้อยก็ได้ปิ้งแล้ว
ลืมก็ได้สองวันเนี้ย
อ่าฮะ
เออ อือหือ
ตัวแรกของทริปนี้
เดี๋ยวเราเราไปชั่งก่อนเฮ้ยปลามเริ่มกินช่วงเย็น
อ่าฮะ
เห็นหมดป่ะ
เห็นหมดเลย
โอเคได้เวลามื้อเย็น โอ้โหมาดูมื้อเย็นของเราครับ มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลา แล้วก็ข้าวกล่องคนละกล่องนะครับ
อืม ใช่
เบียร์คนละกระป๋อง
นี่ ไหน
เบียร์คนละกระป๋อง
เบียร์คนละหนึ่งกระป๋อง อื้อหือเสบียงของเรา
อ่าอันนี้คือบรรยากาศการตกปลานะครับ
มันบรรยากาศดีเนาะกินข้าวริมเขื่อน
อืมสุดยอดเลย
ดีมาก ลมเด่นดี
อือหือ เยี่ยมเลย
ว้าว เฮ้ยไม่ยกกันเหรอมาฉลองกันหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเอสแป๊บนึง
อืม
ส่งรูปให้วินหนุ่มดู
อ่าชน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  อือหือ
ช้อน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 อื ม โอเคได้จ้ะ
โอ้บรรยากาศกินข้าวสุดยอดมาก ลมเย็นดีไม่ร้อน อากาศกำลังสบายเนาะ
ใช่
ถือว่าบรรยากาศดีเลยเนาะอากาศไม่ร้อนเนาะ
ดี อากาศดี
กับข้าวอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลย
อร่อย
น้องแนนกับข้าวอร่อยไหม
อืมทำ
อร่อยไหม
อร่อย
ข้าวร้านนี้อร่อยเนาะ
กลมกล่อม
อืม
อืมกลมกล่อมเลยครับ
อืม
เอาอันนี้ก่อน
กะเพราหมูไข่ดาว
ชิ้นใหญ่
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืมตอนนี้โอเคแล้วเนี่ย
จันเคสเป็นไงครับ
นี่อ่ะจะกินให้ดูเลย
โอ้ไก่ไก่ต้มน้ำปลา
เอาก่อนเลย
เอาโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเลย
อร่อยมาก
อือหือ
เข้ากันได้ดีเลย
เข้ากันเลยดี กับเบียร์เย็นๆ
อืมใช่
โอ้โห
มาเลยมาเลยเสียเอสมา
มาเอา
อืม
อือหืออือหือ
ดูปลาด้วยนะดูปลาด้วยเดี๋ยวมันกินเบ็ด ดูปลาด้วย
เดี๋ยวส่วนปลาเราค่อยดู พรุ่งนี้เช้า
คืนนี้เหรอ
ว่าจะเป็นยังไงและคืนนี้เราลุ้นกันยาวๆไป
อร่อยอร่อย อร่อยหรือว่าเราหิวเนี่ย
ยังไม่
ข้างนอกเย็นอยู่นะลมพัดอยู่
พาก็นอนแบบไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิดไง
แต่ว่าถ้าไม่ถ้าเราจะเข้าไฟก็เปิดไฟก็ได้
อืม
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม อันนี้แสงแรกของวัน สวยมาก เดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็ มาเช็คเหยื่อนะครับผม ว่ายัง มีอยู่ไหมครับตอนเช้า เป็นไงครับจันเคนวันนี้
ก็ เงียบ เมื่อกี้หลุดไป
เช้านี้เป็นไงมั่ง
เมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งอ่ะ ปลาเล็กๆรอดูสักหน่อย
อากาศดีเนาะเย็นๆ
อืมรอดูนิดหนึ่งอากาศเย็นนะเย็นเย็นสบาย
เช้านี้ก็อากาศดีนะครับ ไม่มีฝนท้องฟ้าก็ ครึ้มๆนิดๆแต่ก็ เป็นอากาศที่เย็นสบาย เมื่อคืนเราก็นอนกันข้างรถเลยครับ คนละล็อก คนละล็อกไปเลย เพื่อกันลมกันฝน แต่สรุปแล้วเมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ นอนสบายอากาศเย็นสบายเลย อุณหภูมิ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา สบายสบายเลยครับ แถมเป่าพัดลมทั้งคืน
ขนาดเย็นสบายเลยเป่าพัดลมทั้งคืน
ผมผมคนขี้ร้อนครับ ชอบอากาศเย็นๆ เป็นไงบ้างครับเช้านี้
เย็นสบาย
ไม่ใช่เย็นสบายปลาได้ยัง
แต่ปลา ปลาไม่ได้เลย ไม่กิน
เซียนเพชรว่าไงครับ
อ่า
เห็นเห็นตื่นมาตั้งแต่ดึกๆเนี่ยมืดๆเลยนะ
โอ้
ปลาไม่เข้ามา
นอนก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
อ้าวธรรมดาเขาต้องอาศัย
สงสัยต้องพาไปตกที่ลาวแล้วครับ เขื่อนที่ลาว รู้สึกว่าตัวนู้นจะปลาใหญ่
ใหญ่จริงอ่ะ
ใหญ่จริง ที่ลาวนี่น่าจะ
ไม่ไปแล้วหากินทางลาวอ่ะ
เหรอ
<laughs> ถนนไม่ค่อยดี
ที่ลาวนี่น่าจะเซียนกว่านี้
เอ้ย
เขาบอกว่าของดีมันต้องอยู่ในที่ที่ลำบาก
แล้วไม่ดูข่าวเลยเนี่ยน้ำท่วมทั่วลาวยังไม่รู้อีกเหรอโอ้โห
<laughs>
ยังจะไปอยู่แล้ว
ดูดูอยู่
อือหือ
แหมมัน เราต้องไปทำคอนเทนต์แบบนู้นไอ้อะไรนะ น้ำท่วมแล้วตกปลา <laughs> อะไรนะไอ้ที่
ตกบนถนนนะ
เขื่อน อะไร สี่พันดอนเหรอที่เขาใส่ ที่เขาจับปลา เช้านี้เราก็จะลงเบ็ดอีกกันอีกรอบนึงนะครับ ลุ้นกัน ว่าวันนี้จะ ได้ติดไม้ติดมือสักตัวกลับบ้านไหม
ดูท่าน่าจะยาก
เงียบๆยังไง ดูวันนี้เป็นไง
ฝั่งโน้นนี่โอ้โห
ลากกันทั้งคืนนะ
เสียงกระดิ่งนี่ดังไม่หยุดเลย
สัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์
ต้องพาทางนู้น นี่นะเมื่อวานน้ำอยู่ตรงนี้นะ
เอาละครับเช้านี้ได้ลุ้นแล้วหนึ่งตัว หนึ่ง หนึ่งหมาย
อ่ะมาแล้วนู่นเลย
โอ้โห
ปลาอะไรวะปลากระปังแน่เลยวะ
เยี่ยม ต้องสงสัยเป็นปลากระมังใช่ไหม
ใช่
อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ
โอ้ย
เช้านี้ โอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าเพื่อน ดูแล้ว
เย้
โอ้
<laughs> ได้การได้การ
เอาสาลายออกนะ
เฮ้ยตัวใหญ่กว่าเพื่อนหรือเปล่า
ตัวใหญ่กว่าเพื่อนอันนี้ ถือว่าได้ผลเลยนะ
อันนี้เหยื่อหมูที่เขาให้มาใช่ไหม
อ่า โอ้โหสองทั้งปากทั้ง
อ๋อ
คีบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใส่เอาใส่ตะข่ายไว้ก่อนเอ้ยใส่อะไรนะ
กระชัง
กระชัง ผลงานเช้านี้ครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
อืม
เดี๋ยววันหน้าเราก็รู้สูตรละ เนาะ
ใช่
เรารู้สูตรละ ไม่น่าจะพลาด เช่นเคยครับเช้านี้เรา ก็มาดริปกาแฟ เอาบรรยากาศกันนิดนึงครับ วันนี้ก็มี กาแฟดำ กับไข่ลวกนะครับ แล้วก็มีขนมปังอีก อันนี้กำลังเตรียมความพร้อมครับ ตอนนี้เราก็เตรียมอาหารเสร็จแล้วนะอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ก็มี กาแฟโอวัลตินไข่ลวกขนมปังนะครับ เป็นขนมปังนมสดนะครับผม ก็จะ พร้อมแล้วครับรอทีมงานทุกคนครับตอนนี้ มาทานอาหารเช้าก่อนออกเดินทางครับ วันนี้ทีมงานเราก็ จะทานอาหารเช้าเนาะแล้วก็จะแยกย้ายกันไป
อือฮึ
อีกหนึ่งกลุ่มนะครับจะไปเที่ยวชมน้ำตกทีลาซู
ไป
อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมั้งนะ
โอ้โหไม่ต้องกลัวกังวลแต่อย่างเดียวกลัวพายุเข้าไป
อือ
อืมใช่
ไม่ถึง
หือ เอาครับ
ต้องเป็นหน้านี้แหละหน้าฝนถึงจะเที่ยวสนุก
อืม ใช่
แต่ถ้ามันตกแรงก็คง
บรรยากาศสวยๆเลยครับที่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามดูในขาใหญ่การท่องเที่ยว
ระวังน้ำป่าแล้วกัน <laughs> ระวังน้ำป่า
อ่าได้ได้ได้ อย่าอย่าเป็นผู้ประสบภัยนะ
อ๋อเดี๋ยวโทรหาได้ข่าว <laughs> ได้รับข่าวแล้วจะบอก <laughs> จะรีบแจ้งทันที
โอเค เจนเคเช้านี้เป็นไงกาแฟอร่อยไหม
ขมไหมขมไปหน่อยนึงอ่ะ <coughs> ขมเข้มข้น
ฮะ เติมเติมได้เติมได้
อืม เติมอะไรอ่ะเติมนม
เติมน้ำไงเติมน้ำเพื่อที่จะได้เจือจางหน่อย
เออ แต่อร่อยอยู่นะแต่มันก็ขมมันก็ได้รสชาติกาแฟ
อือฮึ
แต่สำหรับผมมันขมไปนิดนึง
เหรอ
<laughs> เข้มข้น
หอมมากเลยนะยี่ห้อนี้หอมมากเลย
หอมหอมหอม ยี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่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 
อืม
ซื้อมาจากแม็กเวรู กาแฟนำเข้าจากญี่ปุ่นมั้งของญี่ปุ่นแบรนด์ญี่ปุ่น หอมมากเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ
แดดสองหน้าครับ
เป็นไง
อืมคมได้ใจ
โอ้โหเหมือนเหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหม
ผมในใจนี่ขนาดคอกาแฟ
อืม อย่าพูดอย่างนั้นไม่ใช่
<laughs>
เราดูข้างหลังอ่ะฟูจิเห็นไหมน่านั่นน่ะดูดีๆนะดูดีๆข้างหลังอ่ะเป็นเขาอ่ะน่าถ่ายดู
เออนี่ไง
อันนี้จะเป็น จะเป็นรอบ
ผู้ร่วม ผู้ร่วมตกปลา
เป็นวิวรอบอ่างเก็บน้ำเนาะไอ้เป็นเขื่อนนะเขื่อนแก่งกระจาน ถือว่าได้บรรยากาศนั่งดริปกาแฟยามเช้า
อันนะ นางเอกเราเป็นไงนางเอกถามนางเอกหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะ
นอนหลับสบายค่ะ
นอนหลับสบาย กาแฟอร่อยไหมเอ้ยอะไรนะโอวัลติน
โอวัลติน อร่อยค่ะ
ขนมปังอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยมาก
<laughs> กินขนมปังเปล่าๆออกอร่อยมากแหมไม่ต้อง ไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว <laughs> กิน นะจานไข่ลวกนะครับ
ให้ทำสัมภาษณ์หน่อยดิเฮ้ยสัมภาษณ์เขาหน่อย เฮ้ยเป็นไงบ้าง ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นรปภของเราทั้งคืนเลยครับ ไม่เห่าไม่หอน นอนรอเฝ้าอาหารอย่างเดียวเลย เป็นมิตรกับ แขกทุกคนที่มาแคมปิ้ง เจ้าดำเจ้าดำ
ได้กินกับทุกคน
อืม เชื่องครับไม่กัด
ไม่กิน
โอ้ยฝากพี่ครับ
จานเคนก็เมื่อคืนว่าจะดูฝนดาวตกก็ไม่ได้ดูเลยเนาะ
เมฆเยอะ <laughs> มันไม่
ไม่มี
มันไม่เห็น
ไม่ใช่เมฆเยอะนอนหลับก่อนมั้ง
<laughs> โอ้เที่ยงคืนนะเมื่อคืนยังนอน
คนนี้คนนี้คือกรนแล้วครับผม
มีหลักฐานเหรอไม่มีไม่มี
นอนก่อน นอนก่อนเพื่อนครับนอนก่อนเพื่อนเลย
ไม่มีหลักฐาน
อยู่ทางโน้นยังได้ยินเลย
ไม่มีหลักฐาน
ขนาดเอารถบังไว้นะเอาแล้วจาน
ไม่มีหลักฐาน
เห็นแต่เอ็ดว่าเอ้ยเอาแล้วนะทางนี้ดังแล้วนะ
เอ่ออะไรนะ รถ รถไฟมาแล้วนะ ปูนปูนมาแล้วนะ ว้าว เมนูน่ากิน อย่าลืมกลับไปทำให้คนที่บ้านกินด้วยนะ
<laughs> ทำอยู่แล้ว
หายนกกระยางเหรอ
คลิปนี้เราก็ได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็น เบอร์โทรติดต่อทาง แคมป์นะครับผมก็จะมีเครื่องเครื่องดื่มและก็อาหาร ไว้คอยบริการนะครับตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ที่ Fishing Camp นะครับผมดาวล้านดวงนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับจะมีทั้งหมด สี่ห้องนะครับผม ก็จะเป็นแบบ นั่งยองๆสองห้องนะครับผม ก็มีฝักบัวทุกห้องนะครับ แล้วก็เป็นแบบชักโครกนะครับผมแล้วก็มีฝักบัว ไว้อาบน้ำนะครับ มีห้องน้ำทั้งหมดสี่ห้องนะครับผม ไว้ให้บริการ งานแคมป์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เต็นท์อำนวยการนะครับก็ เป็นของพี่ๆเจ้าของลานแคมป์นะครับ แล้วก็นู่นนะครับเราก็จะลงไปตรงนู้นครับไปตกปลากันริม ริมน้ำเลย
อืม
ปีนี้น้ำค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ
อืมใช่ใช่
น้ำน้อย
แห้ง
น้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่น้ำยังถือว่าน้อยนะครับผม ก็ต้องไปไกลนิดนึงแต่ที่นี่ดีอย่างหนึ่งครับผม ไฟไฟทางเจ้าของลานก็สามารถเดินไปให้ให้ถึงเนาะ
ใช่
ถึงที่เรา เอ่อที่พักแคมป์ตั้งแคมป์กันก็เป็นซุ้มๆอย่างนั้นแหละครับผม
ตั้งแคมป์ อย่างที่เราอยู่นี่ก็สามร้อยเมตรก็ยังเขาก็ยังดึงสายไฟไปถึงนู่นเลยนะ
อ่า ประมาณสามร้อยเมตรถึงสี่ร้อยเมตรนะครับ
ใช่สามสี่ร้อย
ทางเจ้าของเอ่อเจ้าของลานนะครับผม ก็สามารถเดินไฟไปให้ได้นะครับที่นู่นนะครับ ก็จะเป็นของ ไต่มดนะครับผมที่แกมาทำเป็นซุ้มไว้ให้สำหรับนักตกปลานะครับ ที่จะมาแคมปิ้งด้วยนะครับ
ซุ้มเท่าไหร่นะ
แล้วก็จะมีการเดิน
ราคา
ซุ้มก็อยู่ที่
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทอยู่ได้ห้าคนนะครับถ้าเกินมาจากนั้นก็คิด หัวละหนึ่งร้อยบาท ต่อซุ้มเนาะแล้วก็ค่าไฟอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวทางเราจะขึ้น
ค่าไฟ
เบอร์ไต่มดไว้ให้นะครับผมเพื่อติดต่อแล้วก็เบอร์เจ้าของ แคมป์ที่นี่นะครับ แต่ก็แต่ห้องน้ำห้องอาบน้ำก็มีนะฮะแต่ค่อนข้างที่จะเดินไกลไปนิดนึง ตีสักหนึ่งกิโลครับ
<laughs> ไปกลับ
อ่าห้องน้ำที่นี่ก็จะมีทั้งเราเราไม่ได้เดินพาไปดูเนาะข้างในนั้น ที่เป็นสีฟ้านะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นชักโครกสองแล้วก็ นั่งแบบนั่งยองๆสอง
ใช่
แล้วก็จะมีฝักบัวอาบน้ำ ในนั้นนะครับ ก็สุภาพสตรีก็มาได้ครับไม่ลำบากมาก แต่ก็ไม่สะดวกมาก <laughs> เพราะต้องเดินไกลไปนิดนึง
<laughs> ใช่
เพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังไม่ขึ้นมานะฮะแต่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆถือว่าน้ำแห้งปีนี้ อ่าตอนนี้เราก็มาเคลียร์ค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วก็เดินทางกลับเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทริปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน วันหน้ามาใหม่แก้มือใหม่
ใช่แล้ว
วิวดีไหม
วิววิวดีมากเลยอ่ะแล้วก็มันมีลมเย็นๆนะนะ
วิวดีนะ
ทุกคนก็มาตกปลาเยอะ เดี๋ยว คราวหน้าเรามาแก้มือใหม่เพราะว่าเนื่องจากว่าเหยื่อที่เราเอามานี่มัน รู้สึกมันใช้ไม่ได้เนาะที่นี่เนาะ อาจจะต้องเป็นพวกมันหมูหมักเฮลบูบอยอะไรพวกเนี้ย
ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะ
ใช่เป็นเหยื่อใหม่ใช่
เพราะรู้สึกว่าเหยื่อที่เราเอามาเนี่ยมันมันไม่เหมาะกับที่นี่มากกว่า
ใช่ถูกถูกถูก
เอาไว้มาลองกันใหม่แก้มือใหม่ไปกันเรื่อยๆแล้วก็
ใช่ แต่ชอบเรื่องของบรรยากาศดีมาก
อือฮึ
เย็นสบาย
ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะไว้ติดตาม
ใช่
อี พี ต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็กิจกรรมอะไร เดี๋ยวมานำเสนออีกทีนึง ฝากติดตามช่องขาใหญ่ทัวร์
แล้วก็ช่องไปก็ไป channel ด้วยนะครับ
อ้าว ขอบคุณครับ
ตอนนี้คลิปกำลังคนติดตามเยอะมาก คนดูเยอะมากนะครับ
โอ้ ยอดยอดวิวดีอยู่ แต่คนติดตามยังน้อย ก็ฝากทุกคน subscribe กดติดตาม
อ่า
ให้ด้วยขอบคุณครับ
ครับ